สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ งวดวันที่ 14 เดือนมกรานะคะ ปี 64 สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นสูตรเลขเด่นนะคะ บนล่างตัวเดียวไม่ปักหลักนะคะ สำหรับสูตรในรอบนี้จะเป็นสูตรหลักหมื่นคูณด้วย 4 นะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 1 คงที่ สถิติย้อนหลังนะคะ ทั้งหมด 7 งวดนะคะ ก็สำหรับสูตรนะคะ ในงวดนี้จะเป็นสูตรเดิมของงวดที่แล้วนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเข้าเลข 1 เนาะ มาดูสำหรับงวดนี้นะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็เดี๋ยวเราคำนวณไปพร้อมกันเนาะ สำหรับใครที่เคยคำนวณแล้วนะคะ ก็สามารถนำตัวเลขสูตรของเรานะคะ ไปคำนวณงวดปัจจุบันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณไปพร้อมกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่งวดแรกนะคะ วันที่ 21 เดือนธันวาคมนะคะ สูตรหลักหมื่นนะคะ คูณด้วย 4 นะ หลักหมื่นก็คือเลข 2 นะคะ 4 2 8 ตัวแรกนะคะ ได้ 8 นะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 นะคะ หลักร้อยก็คือเลข 8 นะคะ 8 5 40 ได้ 0 ตัวท้ายนะคะ บวกด้วยหลัก 10 หลัก 10 ก็คือเลข 3 และบวกด้วย 1 คงที่ 8 บวก 3 เป็น 11 นะคะ ได้ 1 1 บวก 2 1 บวก 1 เป็น 2 ได้ 2 ผลที่ออกนะคะ งวดวันที่ 23 เดือนธันวาคมนะคะ เลข 2 ที่เราคำนวณได้นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลักร้อยนะคะ งวดต่อมาวันที่ 23 เดือนธันวาคมนะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นก็คือเลข 5 นะคะ 5 4 20 ได้ 0 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 2 5 2 10 ได้ 0 เหมือนเดิม บวกด้วยหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ก็คือเลข 1 และตามด้วย 1 คงที่ 1 บวก 1 เป็น 2 นะคะ มาดูผลวันที่ 24 นะคะ สำหรับวันที่ 24 เลข 2 ที่เราคำนวณได้นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลักพันนะคะ มาดูงวดต่อมา งวดต่อมานะคะ วันที่ 24 เดือนธันวาคมนะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นเป็น 0 นะคะ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 0 เหมือนเดิมเลย 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ หลัก 10 เป็น 9 และตามด้วย 1 คงที่ 9 บวก 1 เป็น 10 นะคะ ผลที่ได้ก็คือเลข 0 ตัวท้ายนะคะ วันที่ 8 วันที่ 28 เนาะ ไม่ใช่วันที่ 8 นะคะ วันที่ 28 เดือนธันวาคมนะคะ ผลที่ออกเลข 0 นะคะ ที่คำนวณมาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมา วันที่ 28 เดือนธันวานะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นก็คือเลข 1 นะคะ 1 คูณ 4 ได้ 4 บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 8 8 5 40 ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 หลัก 10 ก็คือเลข 8 นะคะ และบวกด้วย 1 คงที่ 8 บวก 1 เป็น 9 นะคะ 9 บวก 4 เป็น 13 ตัวท้ายก็คือเลข 3 นะคะ สำหรับผลวันที่ 30 เดือนธันวาคม เลข 3 นะคะ ที่คำนวณได้นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลักร้อยนะคะ งวดต่อมาวันที่ 30 เดือนธันวานะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นก็คือเลข 2 นะ 4 2 8 นะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 3 5 35 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 0 และตามด้วย 1 คงที่ 8 บวก 1 เป็น 9 นะคะ 9 บวก 5 เท่ากับ 14 ตัวหลังก็คือเลข 4 สำหรับวันที่ 4 เดือนมกรานะคะ ผลที่ออกเลข 4 มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วย งวดต่อมาวันที่ 4 เดือนมกรานะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นเป็น 5 5 4 20 ได้ 0 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 7 7 5 35 บวกด้วยหลัก 10 หลัก 10 ก็คือเลข 8 นะคะ และตามด้วย 1 คงที่ 8 บวก 1 เป็น 9 นะคะ 9 บวก 5 เป็น 14 มาดูผลที่ออกนะคะ วันที่ 7 เดือนมกรานะคะ วันที่ 7 เดือนมกราผลที่ออกก็คือเลข 4 นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วย ตำแหน่งเดิมนะคะ งวดต่อมาก็คือวันที่ 7 นะ หลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นเป็น 3 4 32 ตัวท้ายนะคะ ก็คือเลข 2 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยเป็น 5 5 5 25 นะคะ บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 3 และตามด้วยเลข 1 คงที่ 5 บวก 2 เป็น 7 นะคะ 7 บวก 3 เป็น 10 บวก 1 เป็น 11 ได้ 1 ตัวท้ายนะคะ งวดที่แล้วออกมาเป็นเลข 1 นะ เลข 1 นะคะ มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะคะ สำหรับมาดูงวดปัจจุบันก็คือวันที่ 11 นะคะ 11 เดือนมกราคำนวณจะไปตกลุ้นวันที่ 14 นะคะ หลักหมื่นคูณด้วย 4 หลักหมื่นก็คือเลข 5 5 4 20 ได้ 0 บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วย 5 หลักร้อยก็คือเลข 2 5 2 10 ได้ 0 เหมือนเดิม บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 1 นะคะ และบวกด้วย 1 คงที่ สำหรับรอบนี้นะคะ 1 บวก 1 เป็น 2 ตัวเลข 2 นะคะ รอบนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาตัวไหนนะ เพราะว่าไม่ได้ปักหลักให้นะคะ ก็จะวิ่งได้ทั้งบนล่างหน้าหลังนะคะ ได้หมดเลยเนาะ สำหรับเลข 2 ในรอบนี้ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือวันที่ 11 นะ เลข 2 2 2 เบิ้ลมาแล้วนะคะ เลข 5 มาดูย้อนหลังสักหน่อยเนาะ เลข 5 เหมือนจะติดเนาะ ติดมานะคะ มาดูสัก 3 งวดดีกว่า 1 2 3 นะคะ งวด เลข 4 นะคะ เลข 4 จะติดมาหรือเปล่า 4 นะคะ วันที่ 30 วันที่ 4 มกรา เลข 4 ยังติดมานะคะ เลข 4 นะ มาติดมาด้วย 1 ตัวนะคะ งวดต่อมาวันที่ 7 นะคะ สำหรับงวดวันที่ 4 เลขอะไรติดมา เลข 4 นะคะ เลข 4 ยังลงมาอยู่นะคะ เลข 5 ก็มา เห็นไหมคะ ต่อมาวันที่ 11 มาดูงวดของวันที่ 7 จะติดมาบ้างหรือเปล่า จะมีเลข 5 นะคะ เลข 5 ติดมานะคะ มาอยู่ที่หลักหมื่นนะคะ ก็สำหรับรอบนี้เลข 2 นะ เราคำนวณได้นะคะ ก็จะเป็นเลข 2 นะ ก็ไม่แน่ใจว่าเลข 2 จะมาอยู่ที่ตำแหน่งหลักไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ วันที่ 14 เนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลัง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เหมือนเดิม เลข 2 นะคะ แอดมินติดให้เป็นเลข 22 มาสัก 1 ชุดนะคะ เนาะ ชุดเดียว 5 บาท 10 บาทติดไว้ก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมาอาจจะออกเป็นเลขหน้า แต่งวดนี้อาจจะออกเป็นเลขหลังก็ได้นะ เนาะ ใครจะไปรู้นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะ เดินยาวมา 7 งวดแล้วนะคะ ก็ระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดินยาวก็มีโอกาสที่จะหลุดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ